มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินอันนี้มาอันนี้นี่นี่นี่
อืม
มากินตำบักหุ่งตำบักหอยบ่ได้
เห็นแล้วเออน่ะสวยละ
มานี่ มาเด้อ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 มากินอันนี้ มีฮอตอันย่ำแหนม อันนี้มันอีหยังบุนี่ อัน
ขับมือ
แคบหมูว่าซั่นว่าอันเพิ่นเอามาไว้อันทางข้างนี่อันนี้ก็ตำบักหุ่งนี่บ่เห็นหัวหัวหายหัวขาด
หัวไผหัว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
หัวคนบ่ค่ะ
แม่น
บ่เป็นหยังดอก
นี่ อันเห็นตั้งแต่จานตำบักหุ่ง
ก็เอาจานตำบักหุ่งมาตั้งกลางเอากุ้งมาว่างให้สนีสิได้สวยๆ
จานคนพอบ่ไปบ่
เออ นี่ล่ะบ้านหลังน้อย
นี่
เออ
เออ นั่นมาบาดนี่
ซีฟู้ดมาตรงกลาง
เขากำลังเฮ็ดใหม่
นี่
แม่น
ไงไปอยู่หลังใหม่แล้ว
โอ้ยก็เบิ่งแน่นอนอันอยู่ทางในน่ะคือสิมีกำลังไปเอาไม้ได้นะ
ถ้า
อืมไปหลังนี้
อืมแซ่บมาเด้อมากินข้าวกินไปน้ำจมไปน้ำเด้อพี่น้องบาดนี่
คันนอน คันนอนอยู่ทางในแข็งแรงอะสิเอาไม้อยู่
บัดนี้ก็สิอวยบาดนี่เอานี่บ่ต้องยัดนี้อันนั้นเออผู้ใดสิเอาผักก็บอก
มา
อืม
นั่นมาฮ้อนไหมฮ้อนแล้วบาดนี้ มาเด้อกินข้าวพี่พี่ๆ
เขาวางในซีฟู้ดนี่ใส่ใส่บักอันแน่นหลายบักอัน
บ่รู้สิกินอีหยังก่อนมันมันหลายๆมาอื้อมีโทรศัพท์บ่ถ่ายภาพนิ่งให้ลืม อืมลืมถ่ายภาพนี่อืมกลัวสิได้กินเด้อกลัวสิได้กิน
แซ่บแซ่บใส่เลย
เมื่อที่นั่งตำพี่เดียวจวดตัวนี้ที่นี่
เอาให้เอาจะเอามุมไหนหรือว่าเอาเอาพี่กับอันนี้บ่หรือจังไหน
นั่งเอาออกมาเสามันมันน้อย มันน้อย
แม่นมุมอันเนี้ยอืม
ที่นั่งเลย วันนั้นจำได้แต่ว่าเจะของตำเฮ็ดนะ
อืม
ก็เลยบีบบักนาวใส่อีก
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืมมุมนี้เดี๋ยวต่อไปใครสิเห็นอุ้ยสัตว์
บีบบักนาวกับน้ำปลาลงไปหน่อยหนึ่ง
กินแล้วขยะ
อืมดังขวบวันหนึง
ถึงอย่างเนาะ
นี่นี่ละเหตุที่บ่สืบกระดองอันอันนี้กระดองมากค่ะ คือมัน
ยำแควถึงแควมันมา
บ่เก็บเอาหัวออกแต่ว่าอยู่ในกระดองมันดังขวบเลย
อ๋อตามันบ่
อืมก็ยังว่าเอาหัวออกแล้ว
ที่ว่าไอ้มันจะเป็นไอ้นั่นนะ
เออ
ไอ้อหย่างนะที่ว่ามันเป็นไอ้
ถ้ารักเธอมันถึก มันมีแขวเด้
Det är riktigt.
อืม
เออ
เอาหัวออกแล้วกินแตัวโต
อ๋อหมายถึงว่าตาบ่บ่ได้กินหัวมันกินแต่ตัวมัน
อืม ดังขวบวันนึง
อยู่ไหน
วาสนา
ออกมาเนาะ
อืม
ไปขวบมันเขาบอกก็บังเด้อ
อืมอือหือ อือหือ
ไม่เชื่อ
แล้ว
ที่เป็นนักเก็ตไม่พอแล้วนะ
อืมผักก็บ่อึดอันบ่ที่นี่อันโอ้ยจักสิกินหยังมีแต่แนวอัน
ผักไอเล็กหอดบ่
อืม
มันจะ
Det såg gott ut men jag äter.
จักสิกินหยัง
คำดัน
Nej, jag vill inte ha, men det såg gott ut.
วินวิดูหอ
ซีกูดโอด
Nej, tack.
อืม
Seafood.
เขาบอกว่าซีกูดออดเอ้ยที่อันนั้นเลี้ยวเบิ่งอันเป็นตาแซ่บ
แม่น
สวย
เลยบอกว่า อยาก
เขาบ่
Eller vad det han säger på
กินเลย
กิน
Jönssonligan. På ty tyska, Danke schön. Ja, jag ser sjön.
เฮ้ย กูคือสิบ่ได้ดอกเสียงนี่กูคือสิได้ตัดทิ้งเด้อ
Kattmos.
อาเด็ดโต
บ่มีคำสิเว้าเด้อให้ภาพมันบรรยาย กินก่อนหิว
อืมวันนี้ก็สิได้สืบเธอเบิ่งถ้ากินตำบักหุ่งละ
อืม
บ่เผ็ดดอกบ่เผ็ดเทอมื้อนั้น
อืม
กับมื้อนั้นที่ต้อยมากินน้ำมื้อนั้นน่ะโอ้ยจนน้ำตาไหลเลยที่ว่า
อยู่บ้านไอ้เล็กก็แซ่บเด้เอามื้อนั้นเขาตำบักหุ่งอยู่บ้าน
แซ่บ นั่นอันนั้นมีน้ำบักขามพร้อมเนาะ
มันคือเละว่ะ
ถึกเอ้าพอจะมาเลยเลย
อืม มันเละ
แต่ว่าถึกตัวมันอะไรน่ะดมก่อน
อืมก็ปรุงสิเป็นเสียเล็ก
อือหือ
ต้มเอาแล้วมันมีน้ำอยู่ข้างในมันจะเป็นน้ำพอเราอั่นต้มน้ำแล้วมันก็บ่ได้ลวก
กุ้งมันกุ้งมันตายก่อนที่มันจะมาฟิต
บ่ อืมเพราะว่าแล้วแต่บางตัว อืมอันนี้ก็บ่เป็นเนาะ
เอาโตกันเลย
อืมตัวกันแน่น
แม่น
อืม
จังนะเขาขึ้นมาเครื่องกระทั่งเนาะ
แม่นคือป่าล่ะ
อืม
นี่สิเอามันใส่ขยะเป็น
แม่นบ่
อืมมันจานมันหน่อยแล้วมันบ่จวดไหมอันนี้ ผู้ใดที่ทิ้งขยะมาเด้อ
ไปทำกับ
อยู่เฮานี่
ทิมบ่อ๋อไม่แล้วเอาบ่ผัก
แตงโม
อืม
เฮ้ยเว้าแน่เห็นว่ากระไดมาที่หลังเขาน่ะ
อ๋อหิว
ยังมาแต่เออบัว
หืมจะไปสั่งหยังมาเนาะ
อยู่มาแต่เออเดอบัว
นี่ทายอะลูกเธออันน้ำกินแล้วนั่งอยู่ในรถโอ้ยมาหิวเลยเนาะเฮงเฮงอยู่เนาะ
อืมอือหือ
เป็นคนถือเนาะ
ผู้ใดว่าตำบักหุ่งว่าเผ็ดยกมือขึ้น
เอาบ่เผ็ด
แต่นักกีฬาบอก
ไอเล็กเพชรตั้งแต่ซิม
ซิมคำแรกได้มาตายจ้ะ
อือหือบักซีฟู้ดกับเผ็ดบัดเนี่ย
ถึกใจคัก
อืม
อืม
กระดาษชุบให้ในบึก
ซีฟู้ดโชคดีได้บ่เผ็ดมื้อนั้นเผ็ดกว่านี้เด้
บ่เผ็ดเด้
สืบแล้วใช่ไหม
อืม
มันต้องสืบมันค่อยจวดสืบสาวเล่าเรื่อง โอ้ยตกแน่เลย
ที่แรกก็ว่าสิเอาทัพพี่เรามาตักอันหิวหลายอันทัพพี่อันตักกินเขาวแม่นบ่แม่นส่วนไหม
แม่นบ่
อืมนี่เหรอ
ยังก็ย่ำแหนมติดซอยชีวิต
กระเด็น
เปรบอกเผ็ด
ตกของเขากินแต่ยำแหนมนั่นแหละเขาบ่กินดอก
อืมนั่นคือเขา
ที่บ่เฮ็ดเผ็ดเพราะหยังที่ทอดแต่ว่าย้านมันมีแนวอื่นเผ็ด
เสียดายหนังหมูบ่มีเนาะ
พ่อ
เธอบ่ได้เอากลับไปใส่ในตู้เย็นบ่นะ
เอาใส่ในตู้เย็นแต่บ่ได้ใส่ช่องฟรีซทำของให้มันละลายออกแล้วก็บ่เอาใส่ในช่องฟรีซ
แมน ขึ้นล่าเลย
วางลงไปกระดาษให้นะท้อง
อืม
มันอะไรนะเขาเออเขาบริใส่สารบ่ฮะเขาเอาออกมาเหรอ
ใส่
ว่าถึงสารก็เป็น
ใส่ ใส่ก็เป็น
มันธรรมดาของ อืม
ว่าเป็นของแบบ
สังเกตเพราะหยังปลา
มันหนืดหนืดเหนียวเหนียว
เขาแก่แล้วเนาะ
ที่มาจากบ้านแล้วมันนี่มันถึงอันนี้ เอาออกจากช่องฟิตหรือเจอความเย็น แล้วการที่นี่มามันจะเกิดไอข้างใน
อืม
อืม
เผ็ด
แต่ถ้าแห้งๆแบบนี้เลย แล้วแพ็คมาจังไดก็บ่เป็น อืมจ้ะ
น้ำแต่ว่าคงดีดเส้นตรงนี้
ลองบอกเพิ่นรอบ
ออก
อืม
หน้าเด้ออย่าใส่ช่องฟิต
ควันเบยๆตอนนี้
อืม
รอด
อืม
เดี๋ยวมันเข้าตากับพ่อล่ะ
กินไปน้ำโซไปน้ำขี้แขวไปน้ำมาเด้อพี่พี่เอ็ม
นัว ให้มาดีดขึ้นอะไรใส่อันตรงนี้ออกควันอยู่นี่ตอนนี้
แซ่บ
เอเลแกมชมพู่อองตองเลย
เผ็ดเนาะ
อ๋อ เผ็ดเนาะ
เนี่ยพักหลายเลยพัก
อืมนี่ค่ะนี่บักแตงที่ลงมา
บักแตงมันแก้เผ็ด
อืม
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 ขนอกสมมัน
ออกอายแล้วออกอายแล้ว
อืม บ่เผ็ดบ่เผ็ด
แต่ว่าเป็นอีดีเนาะป่าเนาะแต่มัน
เป็นไง
อืม
ธรรมดาคนเซเว่น
เห็นปะ
มันห่อนนะ
ถอดแว่นไหม
อืมอืมเขาต้องหา
ถอดแว่น
คำสิมาของว่าฮ้อนน่ะมันต้องเผ็ดไง
ขอต่อต่อนี่เขา
แม่แม่นบ่
เขาต้องหาขอตัวอย่างเขาป่า
อืม
เผ็ดกับเผ็ดอะ
อืม
อืมเอาเผ็ดกับเผ็ด
มวยเพชรปะเจ๊
ห่วย
มวยเผ็ด
อืม
กินบ่เผ็ดกับข้อให้เผ็ดกับเผ็ด
อืม
อืมเผ็ดกับเผ็ดซีดปานนั้นเนาะ
เพราะว่ามันพริกสดเนาะ
อืมบักพริกอันนี้เพิ่นนั่นแหล้วบักพริกอันแห้งเพิ่นแล้วอันโคตร
นะ
พริกแห้ง
เผ็ดน่ะ
แม่จีนี่
อืม
อืม
พริกแห้งจี
พริกแห้งเผ็ดมาก
พริกแห้งเผ็ดมากอะ
อ่ะ
ปลาใส่สองอัน
มันคือเป็นคือจังบ่เป็นบักพริกแห้ง
อืมเพิ่นผสม
ปลาใส่ตั้งแห้งน้ำสด
อ๋อเพราะว่า
มาเด้อกินได้ตั้งแต่ยำแหนมแล้วเนี่ยบ่เผ็ดกับซีฟู้ด
อืมเอาไปละ
อย่าจิ้มน้ำจุ่ม
กินกินกุ้งมันไม่ค่อยนี่กินกุ้งมันค่อยหวานมันค่อยตัดกัน จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่ม
แต่ว่าแหนมเฮาก็กำลังต้มพอดี
เดี๋ยวอืม
เอาไปอั่นใส่ตู้เย็นไปเลยเนาะบ่ไว้ข้างนอกเลยอุ้ยบ่บาปครึ่งหนึง
อืมใส่ไอ้นั่นบ่ผงบ่
อืม
อืม
คนไปอั่น
ต้องใส่เพราะหยังอันอยากกินไวๆ
โอ้ยเศร้าซื้อ จะถ่ายรูปหลายๆมาเนี่ย
มาที่นี่ พอถึงเวลาแล้วมันบ่ได้ให้กิน
หลายแต่อันเมืองอันวันศุกร์แล้วปะ
มือที่พี่ว่าพี่เฮ็ดนี่ติ
วันศุกร์วัน
อืม
แต่ว่าเอ้าเฮ็ดใส่กรอกอีกบ่นอบ่ค่ะบ่มื้อนั้นลืมอัน
เสาร์หลายแต่มื้อนั้นแล้ว มื้อนั้นก็ว่าเต็ม
เขาลดสิบห้ายี่ห้าเปอร์เซ็นต์ไง
ถ่ายวิดีโอแน่เลยสะดอกคิดว่า
ลืม
น้อยแล้วเมื่อหาเลย
อืม แต่ว่าสงสัยเพิ่นเฮ็ดใส่กรอกอันถ่ายวิดีโออีกเนาะ
ลืม
เขาเริ่มเฝ้าพากันไปซื้อ
อืมเขาอยากซื้อเบิดกันก่อนขายเบิดกันก่อน
บอกเขาเสียแบบว่า อาทิตย์หน้าเขาอาจจะบ่ลดจังซี่นะ
เป็นจังไดผู้บ่เผ็ดอะ
อืม
สั่งกินหมดกันสองรอบตัว
เพราะแม่นป้าเด็กน้อยมันสปอร์ตรถพร้อมเขามีเวลาที่จะเอาลูกไปนั่เลือกกัน
บ่เผ็ดดอก อืม
หลายจนอัน
มาละสองอาทิตย์
คนงามรำคาญเนาะซื้อมาทันแล้วเลยสองอย่าง จะปิดปะนะบ่าเอาเมียสัตว์แต่ว่าสัตว์
อืม
อย่าปิด
ร้องอะร้องอีกอยู่เดียว
คนมันหลายนะ
เขาเริ่มรำคาญ
อืมก็หลายครั้งแน่เนาะ
หลาย
เนี่ยเพราะว่ามันช่วงนี้ว่าเงินเดือนออกแล้วไง แล้วคนก็ซื้อ
แมนมันช่วงเงินเดือนออกพอดีพอดี
คนเริ่มซื้อของไปพร้อม
เผ็ดทั้งกินทั้งฉะ
ตัวเขาลดราคานะ
อืม
มาเด้อบ่มีเวลาคุยนำหิว
หลายทุกทีเด้อวันก็หลาย
หิว
ทุกปีมันหน่อยเพราะว่าอันนี้โควิด
ได้บ่ถ้วยอัน ถ้วยน้อยได้บ่
ไปแล้วมันบ่มักแบบว่าอยากได้แต่ว่า เอาไปแล้วมันสิใส่หยังได้ทุบหยังก็ใส่บ่ได้จังซี้นะ
ที่เขาส่งไปไหมได้ซื้อให้เขาบ่
ไปเบิ้งหลดบ่เบิ้งเลย
ก็เห็นตั้งแต่ผ้า
เอาถ้วยบ่ไปติ
บ่
จักแบบ
เห็นแต่ผ้าโคโลอยู่
นั่นบ่ทุบถ้วยไปนั่นเลย
อืม
เสียใจแล้วกูเสียใจพาไปได้แล้วเสียใจบ่ได้ถ้วยอีก
อกหักทั้งสองเลย
อืม
เอ้าแม่นบ่คือบ่เห็นวะเฮ้ยมาหาตัวอะไร
จักแบบ
เขาเป็นคนมีบุญเลย
อืม
กินกี่โตเขากับบ่ถึกบ่ถึกกับ
อย่าหยอกอย่าเบาอย่าพึ่งอย่ามาสิควบ
ถ้วยเดือน
บ่บ่โคตรเลย
อย่าเพิ่งถามอืม
เอาไม่งั้นเนี่ยเพราะยายนี่เราอยู่เฮียนแล้วไปว่าถ้วยกินอาหารเช้านะ
อืม
บ่พอไม่กินหลาย
เพราะอันนี้เหรอเจ๊
อืม
ไปนะล่างเอาแล้วมันอยู่หรอกเขามีหน้าเผ็ดล่างกินเอาอังเราดีใจคักนั่งได้เล็กมากเราเพิ่งเศร้า
อ่ะ
เมาปากเนาะ
บอก นั่งนะ
ยังว่า
นั่งสมองแปรเกือบบ่ทันอยู่
ยังว่าเออ
เอาว่าแชทเกือบบ่ทัน
เขาป่านเขาไปอยู่ในห้องผ่าตัดเนาะฉันดูขั้นตอน
เราบอกว่ากับอันเล่าอันนี่มันก็ตะได้ตนอยู่เด้
อืม ก็ฉันก็อันเบิ่งเบิ่งแล้วอยู่ในไอ้ทีวีฉันรู้ว่าเขาเฮ็ดจังไดฉันวะ
เขารัด เขารัดขาแบบว่าจนมันมีเลือดจะหยดน่ะมาอยู่นั่นคิด
อืม
อืม
เบิ่งว่าความทรมาน
โอ้ห่อนบือบือมึนเลยล่ะอันนั่นเลยล่ะ
มันอยู่แล้วล่ะ
ปวดจนมึนเอายังไง
เขาว่าตอนเขาพาบ่ให้เขาบ่ให้มีเลือดนะ
อืม
อืม
เลือดมันก็สิเป็นเป็นอุปสรรคในการผ่า
แม่
แม่นบ่แม่นคือเขาออกลูกแบบเอาผ้าปัดตับไว้ตับไว้จังซี้นะ
แม่
เผ็ดไหม
ขาดทุนนี่ขั้นไปกินอันบุฟเฟ่ต์หมูนี่กินจะบักแตงนะ
จะไม่ยังก่อนสูตรไอ้ร่มเขาท้อง
กับลม
เผ็ด
ไปนะ ลงในตู้เย็นเล็กเปล่าใส่สองฟิต
ป้าเจ้าบ่
เอามาให้หมูเธอนั่นล่ะ
อ๋อแล้วบ่ได้สิเอาค่อยเอา มันเอามากินตอนนี้ตายตื้มค่ะก็เก่า
เผ็ดตืม ตัดลิ้น
เออ
เผ็ดตืม
มันได้ความเผ็ด
แม่มแล้วค่อยเอาบ่ได้สิเอาเป็นหูกันไว้อยู่ในไอ้อัน
พ่อใหญ่เดี๋ยวเราเอาบอหยุดหมดกับมีแมนเพราะว่าอันเราจัดอะไรได้อันชีสเค้กกับอันเลี้ยงกาแฟแล้วแหละเลี้ยงกาแฟเจ้าของบ้าน
อืม อืม ยังว่าเกลือเรียบร้อยเลย
ยัง เมื่อเกียร์เรียบร้อยเล็กบอกเกียร์นี่แล้วโอ้ยดอก
เพิ่นมา
บอกเป็นเป็ดเป็นไก่เกียร์
มาเพิ่นกำลังกินอาหารเพิ่น
ลองอม
กำลังเอา อาหารเพิ่นมากิน
พี่พี่จ้าเบาหลายใหญ่ห่างพอแล้ว มันสัวขี้แขวหลายได้ยินแต่คนสัวความเบาเรื่องอรสชาติอาหารบ่มีฮู้ตั้งแต่ว่าเผ็ดกับแซ่บ
แซ่บอยู่วะ
อัน สำหรับพี่ๆผู้ใดที่มักคลิปนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้าคอมเมนต์มาบอกกันว่าผิดพลาดประการใดก็ให้บอกกันได้เด้อจ้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า